วันละ5นาทีก่อนนอน จะไม่ยากไม่จน ทรัพย์นี้จะติดตามไปทุกภพทุกชาติ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ โอวาทธรรมหลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านบอกว่า ให้นั่งภาวนาพุทโธพุทโธ ไม่ต้องร้องให้มันแรงดอก ให้มันอยู่ในใจ การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์มาตกอยู่ในที่ที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยากไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไป บ่มีสูญหายดอก ตามไปจนสิ้นภพ สิ้นชาติ ครับท่านผู้ฟังคติธรรมคำสอนของหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ท่านได้บอกว่า ขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้ว มันจะไม่ไว้หน้าใคร มันทำลายทั้งสิ้น แก่นแท้ของธรรมอยู่ที่สติ เราเองเป็นผู้ทำจิตของตนให้เศร้าหมอง ผู้อื่นช่วยไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ทำเองรู้เองได้เอง กิเลสคือความตั้งการ ความอยาก ซึ่งสิ่งทั้งหลายที่เป็นอกุศล ซึ่งมีทั้งหยาบและละเอียด การเข้ามาของกิเลสนั้นมักมาพร้อมกับเครื่องเล่นทั้งหลายในโลกที่มีความเพลิดเพลิน ชวนหลงไหลติดตาม หากใครที่ไม่มีสติก็จะเหมือนกับปลาที่คอยแต่จ้องจะกินเหยื่ออยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเหยื่อจะมีตะขอเกี่ยวปากตนหรือไม่ ทั้งนี้มนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานที่จะถูกล่อด้วยอาหารได้ง่ายๆ แต่กิเลสนั้นมีกุศโลบายมากมายที่จะทำให้เราหลงไปกับมัน และสุดท้ายก็ตกอยู่ในอำนาจของมันในที่สุด สิ่งเดียวที่จะช่วยบรรดาพุทธบริษัทไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสก็คือสติ หากมีสติแล้ว การที่จะคิดพูดและกระทำสิ่งใด จะต้องใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ว่าสิ่งนั้นสมควรหรือไม่ประการใด การฝึกสติก็อย่างเช่น การเจริญสมาธิภาวนา หรือการนั่งสมาธินั่นเอง แต่สมาธิไม่ได้มีแต่การนั่ง ไม่ว่าจะกินเดินนั่งนอน ก็สามารถทำสมาธิได้ทั้งนั้น แม้เราจะยังไม่ทราบถึงกิเลสที่ละเอียดลึกแต่กิเลสอย่างหยาบก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราละเมิดในศีลห้า อันเป็นเหตุให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายมีความทุกข์ ก็ควรตั้งสติให้มั่นคงไว้อย่าได้กระทำการรักษาศีลนี้ต้องทำด้วยใจตัวเองจะไปขอศีลจากใครไม่ได้ที่สมัยนี้นิยมไปขอศีลจากพระ ความจริงแล้ว พระไม่ได้ให้ศีล เพียงแต่สวดสอนให้เรารู้จักศีลในแต่ละข้อ และแนะให้เรารักษาศีลเท่านั้น ที่เหลือต้องทำเองทั้งหมด ใครก็ช่วยไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ดังนั้นบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย กิเลสนี้หากเราประมาทด้วยขาดสติ ก็มีโอกาสที่บรรดาพุทธบริษัท จะละเมิดในศีล ซึ่งทำให้จิตใจเศร้าหมองและเป็นบาปอันเป็นเหตุแห่งอบายภูมิทั้งสี่ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วควรเจริญสติอยู่เสมอสักวันละ5 นาที ทั้งเวลาก่อนนอนและตื่นนอนใหม่ๆเพื่อฝึกให้จิตคิดในด้านที่เป็นกุศล ทั้งในขณะตื่นและในขณะนอนหลับ 7 คำสอนของหลวงปู่ขาวพระนักวิปัสสนาสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาวอนาลโยแห่งวัดถ้ำกองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นพระภิกษุ คณะธรรมยุต ที่ได้รับความเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชนในฐานะ พระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สายของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต แม้ท่านจะละสังขาร ไปกว่า30 ปีแล้ว หากแต่คำสอนของท่านยังคงอยู่ในความทรงจำ สร้างศรัทธาในหมู่ชาวพุทธรุ่นแล้วรุ่นเล่า และมีความจริงอยู่อย่างไม่เสื่อมคลาย 1. ถ้าต้องการความเจริญก้าวหน้า อย่าอิจฉาคนอื่น 2. อุปสรรค เป็นสัญลักษณ์ประการหนึ่ง ที่ช่วยผลักดันคนธรรมดาให้เป็นมหาบุรุษได้ 3. จงยินดีในวิเวก จงยินดีในความเพียร จงยินดีละกิเลส ชื่อว่าได้ปฏิบัติตามมัชฌิมาปฏิปทา 4. ถ้าเราเว้นทำบาปก็จะไม่มีความเดือดร้อน ใครจะว่าอย่างไรก็ตาม เราไม่ว่าเขา เขาติฉินนินทา เขาก็ว่าใส่ตัวเขาเอง ปากของเขา ก็อยู่ที่เขา หูของเขาก็อยู่ที่เขา 5. บางคนทำบุญทำทานกันใหญ่โตมโหฬาร แต่เสียเพราะความโกรธ ความมีโทสะ ความโกรธไม่กุศลผลบุญจนหมดสิ้น เมื่อหมดบุญหมดกุศล บาปก็พลอยทวีคูณขึ้น ผลทานก็หนี ผลศีลก็ไม่มี ผลภาวนาก็หนีเข้าป่าไปหมด 6. สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมดีกรรมชั่วที่ตนทำเอาไว้ คนดีถึงจะทำตัวเป็นใบ้ใครก็รู้ ถึงจะหลบหลีกอยู่ในถ้ำภูเขา ถึงแม้มนุษย์ไม่รู้ เทวดาก็บอกเอง กลิ่นของศีลย่อมฟุ้งขจรกระจายไปทั่ว เป็นนิมิตหมายของคนดี 7. คนเกิดมาไม่เหมือนกัน เพราะมีความประพฤติที่ต่างกัน ผู้ที่เขาประพฤติดีรักษาศีล มีการให้ทาน มีการสดับรับฟังธรรมะ เขาจึงมีปัญญาดี มีการศึกษาเล่าเรียนดี การจำแนกสัตว์ให้ดีให้ชั่วต่างกัน มันเป็นเพราะกรรม ถ้ามันยังทำกรรมอยู่ ก็ต้องได้รับผลกรรมทั้งดีและกรรมชั่ว มันต้องได้รับผลตอบแทนแน่นอน หลวงปู่ท่านได้แนะว่า ให้นั่งภาวนาพุทโธพุทโธ บ่ต้องฮ้อง ให้มันแห้งดอก ให้มันอยู่ในใจซื่อๆดอก การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์มาตกอยู่ในที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยากไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไปบ่มีสูญหายดอก ตามไปจนสิ้นภพสิ้นชาติ โอวาทธรรมหลวงปู่ขาว อนาลโย
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ